ให้บิ๊กฮะแหมลงมาแล้วเจ้ากิ๊กกับเจ้าบิ๊กครับพร้อมกับเจ้าบีม มาที่เกียว มาที่กล้วย กล้วยมาที่เกียว ออกมาด้านขวาบีม บีม ยกมาบดเอ้ยไม่ใช่ฮะกลับไปได้นะช้างหินหมายสาม ล็อก จ่ายสิบสองควายมาลูกนี้อุ้ย โอ้ระวังนะระวังนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ขอโทษกันไปฮะ จังหวะ อาจจะไม่ได้ตั้งใจฮะ เดี๋ยว เก๋งแก๊งสนามสองฮะ หมดยิงลูกนี้บอลฉลับ เปลี่ยนทางเกือบเข้าประตูฮะดีฮะยังออกหลังมาเป็นลูกเตะมุมของด้านช้างหินครับ มา จ่ายกิ๊กกิ๊ก ฟาวไปฮะ อีกทีครับอยู่ที่บอลหน้าเจ้ากล้วย โอ้โหผู้สาตัว ตัดไว้ได้ครับทีที่จังหวะนี้ เป็นลูกทุ่มของด้านสมศักดิ์ ระวังนะอิมมาปิ๊กยิงด้วยซ้ายบอล กลับโอ้โหเอาบอลลงไม่ดีเท่าไหร่ครับปิ๊กยิงอีกที ผู้สาวตีเอ๋เอาไว้ได้ฮะ เดินออกมาด้านขวาบด บดยกมาดักไว้ได้กล้วยทีมอนกล้วย งัดมาบิ๊กมงกล้วย โดนจิ้มออกข้างมาฮะ เป็นลูกทุ่มของด้านสมศักดิ์ฮะ ทุ่มมาให้ โซโลมอนยิงไกลบอลแฉลบนิดนึงหลาวตียังใส่ไว้ได้จ่ายเข้ามาลูกนี้ ทิมอนมาดักไว้ได้ จ่ายติดแหมอย่างได้ลูกทุ่มฮะสมศักดิ์ ทิมอนทิมอนกิ๊กกิ๊กพลิกไม่ได้ฮะกิ๊กมาที่บิ๊กบิ๊กออกมาด้านขวายิงยิงโอ้โห เสาเสาตัวยังปัดข้ามคานออกไปได้ฮะ ไปบอล เปิดเข้ามาโมงกิ๊กตบตรงได้ตรงกลางกิ๊กหน้าประตูไหลคืนมายิงด้วยซ้ายติดบล็อก บอลไหลคืนมาเจียวยิง ยิงแล้วเรียบร้อยครับ อ้าวไอ้บีเหรอ อ่า ถึงแม่งนะเจ้าบีมนะขอโทษนะพังผิดนะ โอ้ยไล่มาฮะหนึ่งประตูต่อสองฮะคุณมันไม่มายิงมาลูกนี้บอลออกหลังไปฮะหนึ่งประตูต่อสองฮะเอาละฮะตามหลังอยู่แค่ลูกเดียวฮะ Somsak ตลาดบางแค มาที่เกียว เกียว มากล้วย กล้วย ออกไปทางด้านซ้ายเจ้าบิ๊ก บิ๊กบิ๊กบิ๊กโอ้โห กลับมา ช้างหิน ช้างหินโดนตัด ยังไงระวังกันนะระวังกันระวังกันโอ้ดูเพื่อนก่อนนะ ระวังด้วยนะระวังด้วย แหมข้างๆนั่นมันเป็นปูนนะ ไม่ใช่นุ่นนะ ฟรีคิกของแล้วช้างหินนะ โยนเปิดมาโมงเช็ดลูกนี้ บีมสกิดออกข้างไปก่อน ไม่ผ่านนะเอาละบอลอยู่ที่เจ้าบีมบีมมาที่เกียว ออกไปทางซ้ายกล้วยโดนบีบกล้วยจะแตกหลบไม่ผ่านลูกนี้บอลออกหลังไหมฮะตั้งเตะมา พักอก มาบิ๊กเก็บได้บิ๊กแต่เอาขวา เจ้าบิ๊กจะแหวก ไอ้ตัวบังอยู่ว่าช้างหินช้างหินดึงช้างหินดึงโดนเจ้าบิ๊กอ่าช้างหินอ้าวยังไงฮะแล้วเป็นทางด้านช้างหินนะได้ฟรีคิกครับ มาที่ช้างหิน บิ๊ก โอ้ย เป็นฟรีคิกของด้าน Somsak ฮะ เมื่อกี้บิ๊กคอแทบหักนะ ฟรีคิกของทางด้าน Somsak ฮะอยู่ที่บอลนะเจ้ากิ๊กฮะซ้ายฮะ วิ่งมายิงไม่ตรงกรอบ ตั้งเตะฮะ หมด หมด หมดบอลขึ้นหน้าหมายเลขสองเอาบอลลงสวย ถึงอยู่ฮะถึงถึงอยู่โดนแย่งไป จังหวะสุดท้ายยังไงฮะจะโดนทางด้าน Somsak ออกไปฮะคุมมา อัดไว้ได้กล้วยกล้วย มาตรงกลางบิ๊กบิ๊กจ่ายมาให้กิ๊กแหม ไม่ดีครับ เอาโก้ เล่นออกมาด้านซ้าย มาตรงกลางหมายสาม จ่ายคืนมาเล่นไหมฮะ มา ยิงไกลเลย ตรงตัวเจ้าเจมฮะเจมปั้นบอลแล้วคว้างมาที่กิ๊กแรงไปฮะ คว้างออกมา ปล่อยบอลสิบสองวอลเล่โอ้โหไม่โดนนะ อ้าว อะไรฮะ โอ้ทำบอลออกไปเองฮะ ทุ่มมาสิบสองโดนเข้าเร็วโอ้ฟาวฮะเอาเกียวฮะไปทำฟาว ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนิดนึงครับ ฟรีคิกของด้านช้างหินนะ อยู่ที่บอลนี่เป็นหมายเลขสองฮะ สูงยาวเขาดี คุณเด็ก ยิงโอ้ข้ามคานนะ ก็ข้ามคานปะล่ะ บอลอยู่ที่เจ้าบีมฮะทางขวาจ่ายมาตั้มมาแล้วลงมาแล้วตั้มหมีโดฮะ มาที่กล้วยกล้วยจะแหวกไม่ผ่านนะได้ลูกทุ่มฮะ ทุ่มมาโซโลมอนโซโลมอน ฟาว เร็ว ไม่ตรงจุดครับ หมด เปิดมาทางด้านซ้ายเอาบอลลง ระวังกันนะ ปล่อยออกให้เจ้าเจม เจมปั้นออกมาด้านขวากัปตันแหวกมาโซโลมอนออกไปด้านซ้าย ยิงโมงเราไม่ได้ฮะบอลโดนตะข่ายด้านบนออกไปออกข้างไปลูกทุ่มฮะ บอลอยู่ที่เจ้าบีมาคือมาที่อ้ำอ้ำ ออกมาด้านซ้ายกล้วย กล้วยมาที่อ้ำ จ่ายมาให้กิ๊กพักโอ้โหพีลูกนี้ แหมมันลึกไปฮะ วางยาวออกมาประตูช้างหินเป้าหมายหมายเลขสองเอาบอลลง แหมเจ้าอ้ำมายังมาสกัดออกหลังไปได้ฮะ ไปมุม ยิง ยังไงฮะจังหวะนี้ เตะมุมนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ แหมแล้วเปลี่ยนตัวเลยฮะ
ช้างหินยกมานี่แล้ววันเล่แม่ออกหลังมา ใจเย็นนะทั้งสองทีมนะ บอลนั้นแม่มันสูสีฮะ มามาทางขวาเปิดมาลูกนี้มันย้อนหลังออกหลังมา แต่เป็นลูกตั้งเตะของช้างหิน อ่าตอนนี้ คงเป็นช้างหินนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งฮะ ช้างหินโบสยังไงฮะ โบสยกยาวๆไหมวันนี้กล้วยหมงไว้ได้อยู่ที่กิ๊กกิ๊กกับพีคแม่เหมือนจะล้มมาแล้วโดนจากด้านหลังได้เป็นฟรีคิกของตลาดบางแค มาอยู่ที่ของ Somsak ฮะ ตลาดบางแค ในไกลในไกลฮะ มาเป็นฟรีมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ฮะเจ้ากล้วยเจ้ากิ๊กฮะอยู่อยู่ที่บอล ดูมาเจ้ากิ๊กลองยิงไม่แม่ติดช้างหินแล้วจะสวนได้ไหมฮะ ถึงผู้รักษาประตู Somsak ฮะเจ้าเจมมาที่เจ้ากล้วย เจ้ากล้วยมาเจ้าอ้าว อ้ามาเปิดลูกนี้แม่แล้วยังไงฮะไม่รู้กันนะออกข้างไปเองครับเป็นลูกทุ่มช้างหินนะ ช้างหิน ทุ่มมาจังหวะนี้อยู่ที่หมายเลขสามจากด้านหลังไม่เตะนะฮะระวังระวังกันด้วยนะฮะ มาเจ้าโบ๊ทเปิดมาหมายเลขสามเนี่ยไม่ดีฮะออกข้างเองเป็นลูกทุ่มของ Somsak ตลาดบางแคเจ้ากล้วย ทุ่มมาเจ้ากิ๊กมาเจ้ากล้วย เจ้ากล้วยยังไงเปิดมาไม่ดีช้างหินจับไม่ได้ช้างหินจะไปลูกนี้แล้ว ยังไม่ออกฮะเจ้ากล้วย มาเจ้าบีมเจ้าบีมเปิดมาเจ้าบิ๊กบิ๊กยังไงบิ๊กมากิ๊กแล้วโดนสไลด์จากด้านหลังจังหวะนี้ฮะ แหมแล้วรับไปเหลืองแน่นอนนะชัดเจนนะ มาเป็นฟรีคิกของ Somsak ตลาดบางแค เจ้าเจมจะลองเองเลยป่ะฮะ ใจมันได้ฮะ เจ้าเจวิ่งเอาแล้วยิงแม่เหรอดูต้องตัดจริงอ่ะโอ้โห ยิงดีจริงครับเจ้าเจวะ เดี๋ยวพูดนี้ไปฮะเล่นหน้าฮะ เดี๋ยวบีเปิดมาบีมยิงไม่ติดก็บีมยิงลูกติดแล้ววันแรกลูกนี้แม่ไม่ตรงแล้วออกหลังไปเยอะ คู่ต่อไปนะฮะบิ๊กแจ็คกับอู่ตรงนะฮะมาพร้อมแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยรอได้เลยนะ เวลาเหลือไม่มากนะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเลยฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เร็วๆเร็วๆไม่หมดนะแหมดูบอลกันต่อฮะช้างหินลูกนี้โยกอยู่หมายเลขสาม ยังไงมาที่เซนเตอร์แล้วเปิดมาลูกนี้แม่เกี่ยวไม่ดีฮะ มาช้างหินเข้าขวาแล้วลองกดลูกนี้ชนเสาอะ คู่ต่อไปนะฮะบิ๊กแจ็คนะจะพบกับกูตรง เอฟ ซี นะฮะมาพร้อมแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอเลยนะ เวลาน่าจะเหลือไม่มากนะ โดนตัดไม่ได้สิบสองช้างหินแม่ตัวนี้ใหญ่ฮะใหญ่และแข็งครับมาได้ต่อฮะแล้วระวังด้วยแทงมาหมายเลขห้าช้างหิน ช้างหินยังไงฮะอะไรฮะ จังหวะอะไรฮะ อ๋อ ต้องขอโทษด้วยครับเบอร์นกหวีดมันอาจจะงงๆนะไม่เป็นไรฮะ ขอโทษขอโทษกันนะ แหม แล้วสนามสองหมดเวลา มาแทงมาตรงกลางเจ้าบิ๊ก น้องเมย์กับ เอฟ ซี เคซี่แก๊งนะเชิญสนามด้านในเลยนะน้องเมย์กับเคซี่แก๊งนะเชิญสนามด้านในได้เลยนะ หมดหมดเวลาป่ะน้อง น้องหมดเวลาป่ะอ่าหมดเวลาน้องเมย์กับ เอฟ ซี เคซี่แก๊งนะเชิญเลยนะ แล้วเป็นฟรีคิกของ Somsak อะ ฮะ อ่าเป็นฟรีคิกของ Somsak ตลาดบางแค เจ้ากิ๊ก วิ่งมากดลูกนี้ทำงานออกหลังไว้เยอะฮะ แล้วเหลือกี่นาทีผมก็ไม่รู้ฮะ อ่า ส่งมาลูกนี้ ทดเจ็บแค่นาทีเดียวฮะ อ่าครึ่งหลังทดเจ็บหนึ่งนาทีนะ เราคว้างเร็วมาจังหวะนี้เขาดูเหดูช้างหิน มาที่สิบสองตรงนี้ฟังเอาแล้วโดนล้วงไว้ได้ฮะแล้วโดนถอดจากด้านหลังฟาวฮะลูกนี้แล้ว รับใบเหลืองไว้ฮะ ขอโทษโทษนะเนี่ยเกมกีฬา บางจัง บางจังหวะเราก็ต้องตัดเกมก็ต้องตัดนะ อะไรฮะ น้องจีน่าฮะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบฮะ บางโค้งฮะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบฮะ บางโค้งฮะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบฮะ มาแล้วเป็นทีนี้ครับนี่ฮะตัวนี้ฮะ เจ้าเจวิ่งมากดลูกนี้ ไม่เด้งตรงเลยฮะ โยกมาลูกนี้เจ้าเจออกมาแล้วฟาวฮะ เอาเล่นเร็วมาแล้วฮะทางซ้ายอะไรฮะอโลฮาต่อเปล่าฮะ ยิก ยิกเหรอ ยิกมาจ๊อบจ๊อบแทงมาบิ๊กต้นมากิ๊กตีลูกนี้ไม่ตรงฮะ อ่าเจ้าจ๊อบเสียดายฮะ อ่า นะเล่นได้ฮะช้างหินโยกยาวๆมาแล้วหมดเวลาการแข่งขันนะ ขอบคุณทั้งสองทีมฮะจับไม้จับมือขอโทษขอโพยฮะเกมกีฬากระทบกระทั่งกันบ้าง